หลังจากเราเติมโค้ดไปนะครับเพชรนะครับก็จะเด้งมาอยู่ในกล่องจดหมายของเราเลยนะครับผมนี่เลยนะครับสำหรับ 16,000 เพชรแล้วก็บัตรสร้างห้อง5ใบนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามากดรับกันเลยดีกว่านะครับกดรับไปนะครับนี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับสำหรับ 16,000 เพชรนั่นเองนะครับถ้าใครนะครับอยากได้เพชรฟรีๆแบบพี่นะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ขอให้ไม่ได้โค้ดนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lord Easy กันอย่างเช่นเคยนะครับผม
Chegou a hora,
วันนี้ครับมาอยู่ในเกม Free Fire กันอย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนครับเกม
solta o som.
Free Fire นะครับมีโค้ดอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็โค้ดนะครับเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดเลยก็จะมีในส่วนของโค้ด skin ปืนแบบถาวรครับผมแล้ว ก็โค้ดท่าทางครับ
Chegou a hora,
แล้วก็จะมีในส่วนของโค้ดกระเป๋าแล้วก็โค้ดเพชรกันด้วยนั่นเองนะครับจำนวน
solta o som.
10,000 เพชรนะครับผมทั้งหมด4โค้ดนะครับถ้าใครอยากได้โค้ดนี้นะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ก่อนเลยนะครับถ้าไม่กดไลค์ให้พี่พี่ก็ไม่แจกโค้ดนะครับผมนะครับกดไลค์เลยถ้าน้องๆกดไลค์แล้วเดี๋ยวเราไปแจกโค้ดกันนะครับ
Chegou a hora,
แต่นะครับก่อนเราจะแจกโค้ดกันนะครับพี่ขอแจ้งกิจกรรมนิดหนึ่งในคลิปนี้นะครับพี่จะมีการแจกเพชร
solta o som.
1,060 เพชรครับจำนวน 10 รางวัลนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแจกในส่วนของเป็นแพ็กเกจครับก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจตัวละครอาโลกตัวนี้เลยนะครับผมจำนวน 10 แพ็กเกจครับก็ราคา 1,999 เพชรครับผมต่อ1แพ็กเกจนั่นเองนะครับก็จะได้รับทุกอย่างของตัวละครนี้เลยนะครับได้ทั้งชุดนะครับแล้วก็ตัวละครนั่นเองนะครับได้ครบเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็พี่จะมีการแจกในส่วนของเป็น skin ปืนครับเป็นแบบถาวรครับผม1กระบอกครับสามารถเลือกรับได้เลยนะครับอยากได้กระบอกไหนบอกพี่มานะครับพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกกระบอกเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับแม้เป็นกระบอกใหม่นะครับหรือว่าแบบเก่าก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับโอเคนะฮะแล้วก็พี่มีการจะส่งของขวัญให้น้องๆนะครับที่คอมเมนต์ UID ในคลิปนี้นั่นเองนะครับใครคอมเมนต์ UID ในคลิปนี้ก็รอรับของขวัญได้เลยพี่ทำการจะส่งไปให้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับที่มีอยู่ในนี้นะครับแม้เป็นบัตรเป็นชื่อครับผมว่าเป็นท่าทางนะครับหรือว่าเป็นในส่วนของเป็นชุดก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยเนาะนะครับแล้วก็พี่จะมีกติกานะครับในการรับของรางวัลพวกนี้ทั้งหมด4ข้อครับ กติกาข้อแรกครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กติกาข้อที่2กดติดตามกดกระดิ่งช่องของผมนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคอมเมนต์เหตุผลว่าทำไมถึงอยากได้นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ UID ของตัวเองเอาไว้นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับกติกา4ข้อไม่ยากเลยนะครับผมโอเคนะครับถ้าอยากได้ของรางวัลกันก็อย่าลืมตามกติกาที่พี่บอกไปด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้พี่ขอพาไปดูโค้ดก่อนก็แล้วกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยเรื่องว่าที่2 skin ปืนนั่นเองนะครับ skin ปืนเป็นในส่วนของ AK มังกรนั่นเองนะครับเป็น AK The Flaming Dragon กระบอกนี้เลยเนาะนะครับนี่นะครับเป็น AK The Flaming Dragon บวก damage 2บวกอัตราการยิง1แล้วก็ลบ magazine 1นั่นเองนะฮะสำหรับกระบอกนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเป็น SCAR ครับผมเป็นในส่วนของ SCAR ชมพูนั่นเองนะครับนี่เลยกระบอกนี้นะฮะเป็นแบบถาวรครับผม1กระบอกครับก็บวก damage 1บวกอัตราการยิง2ลบระยะ1นะฮะสำหรับกระบอกนี้นะครับนี่เลยนะฮะเป็น SCAR Cupid Love นั่นเองนะครับสำหรับอันนี้เนาะนะฮะแล้วก็จะมีสองเป็นท่าทางครับผมอย่างที่บอกเลยครับท่าทางเป็นในส่วนของเป็นท่าทาง I heart you นั่นเองเป็นท่าทางให้หัวใจนะนี่เลยนะฮะเป็น ให้หัวใจนี่เลยนะครับ1ท่าทางเนาะแล้วก็กระเป๋าครับผมกระเป๋าเป็นในส่วนของกระเป๋าคุณหมูเช่นเคยเลยนะครับเป็นกระเป๋าคุณหมูสีชมพูนะน่ารักน่ารักนะสำหรับอันนี้เนาะนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ทีเด็ดของเราเลยนะครับ10,000 เพชรครับผมสามารถเติมได้10 คนนั่นเองนะครับคนละ 1,000 เพชรนะครับผมสำหรับอันนี้นะฮะอ่ะโอเคนะครับแล้วก็ก่อนเราจะแจกโค้ดกันพี่ขอพาไปอัปเดตเกมก่อนก็แล้วกันว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่อัปเดตเข้ามาก็จะเป็นสองเป็นชุดใหม่นะฮะนี่เลยเป็นชุดใหม่นะอ่ะอันนี้ก็ไม่เอาอันไหนติ๊กอันนั้นออกอ๋อโอเคก็ประมาณนี้เนาะมันเด้งขึ้นมาแจ้งเตือนนี่ <laughs> หล่อเท่ เฮ้ยหล่อเท่ทุกคน นี่นะฮะโอ้โห หล่อเฟี้ยวจริงๆเลยนะครับไหนดูดิขอดูหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับอันนี้ นี่นะเป็นชุดใหม่นะเป็นชุดในสองเป็น นินจา ทรชนเกาะสวรรค์ชายนั่นเองนะครับนี่นะหล่อเท่ปะล่ะตอนนี้ถ้าเราไม่อยากได้อันไหนก็ติ๊กออกนะ2อันนะฮะติ๊กออกได้2อันเลยเนาะอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็แล้วกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวขอเอาเป็น ถ้าเชือดคอนี่มีแล้วปาดคอมีแล้ว อันนี้ขอเผื่อจะไม่มีนะอันนี้เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับเรียบร้อยหมุนครั้งแรกครับผม9เพชรนะฮะหมุนกันเลยดีกว่านะครับนี่นะฮะ9เพชร ได้อะไรเอ่ย โอ้ยนะฮะได้เป็นร่มเอ้ยร่มมีแล้วเหรอนะฮะไม่รู้นะฮะโอเคนะร่มมีแล้วนะครับโอเคหมุนต่อไปครับผม อาชึบ โอเคนะต่อไปครับผม99เพชรครับที่เด็ดของเราแล้วก็เป็นในส่วนของเป็นชุดนะแล้วก็จะมีในส่วนเป็น airboard มั้งอันนี้นะฮะเป็น money board นะโอ้โหเท่เท่ money board นี่พี่บอกเลยเท่แน่นอนในอนาคตนะ <laughs> โอ้มีหมดแล้วนะครับมีหมดแล้วอ่ะ อึ๊บโอ้โหได้อันนี้ยังไม่มีเลยครับนี่นะเป็นผ้าพยัคฆ์คำรามอันนี้ยังไม่มีเฮ้ยคุ้มอันนี้ถือว่าคุ้มอยู่ได้อันนี้มานะครับอันนี้ก็ยังไม่มีครับคุ้มเหมือนกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาวัดดวงกันนะสองอันนี้เราจะได้อันไหนก่อนนะฮะ อึ๊บโอ้โหได้ money board ก่อนเอ้ยนี่นะ money board เฮ้ยเท่นะเท่จัดดูเฮ้ยเนี่ยเขียนอยู่นะ ลาคาซ่านะครับผมโอ้โหหล่อเท่นะ Money Heist นะครับทรชนคนปล้นโลกนะครับนี่หล่อเท่เลยทีเดียวเชียวนะครับสำหรับ airboard ใหม่อันนี้นะครับเฮ้ยคือเฟี้ยวเฟี้ยวนี่พี่น่าจะใช้เรื่อยๆเลยนะฮะสำหรับนี้แล้วก็มาทีเด็ดของเราครับ99เพชรครับเปิดไปเลยนะฮะได้แล้วครับผมสำหรับชุดนินจาชายนั่นเองนะครับนี่นะโอ้โห แต่ก็เกลืออยู่นะ <laughs> ก็เกลือเอาเรื่องอยู่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับนี่นะเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดกันนะฮะแล้วก็อันนี้ชุดพวกนี้น่าจะมีแบบว่าครั้งเดียวนะน่าจะไม่มีมาแล้วนะในอนาคตนะฮะก็นี่นะ6ครั้งนะครับ4ครั้งนะครับแล้วก็2ครั้งครับ แล้วก็อันนี้เป็นคาเพล่านะครับก็ยังอยู่นะฮะแล้วก็อันนี้เป็น skin ปืนก็ยังอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ ชุดนะครับที่ขอหมุนก่อนก็แล้วกันนะฮะอึบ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 จิ๊กตึ๊ด แล้วก็ครับผมอย่างอื่นก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามานะแล้วก็มีของเป็นชุดอันนี้นะเป็นชุดของเทรชนฟุตบอลโลกนั่นเองนะก็เหมือนกันเลยนะครับนี่เป็นผู้หญิงแล้วก็อันนี้เป็นผู้ชายนะครับเอาโอเคเดี๋ยวเราไปดูชุดผู้ชายกันดีกว่าว่าจะมีอะไรใหม่ๆบ้างนะโอเคขอดูแพ็กเกจก่อนก็แล้วกันนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราก็กดเปิดกันเลยดีกว่านะครับกดเปิดไปนะครับนี่แล้วก็กดใช้ทันทีไปเลยนะครับก็หมดไป 2,500 เพชรนอนเลยเฮ้ยก็ถือว่าเท่นะเท่ๆอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู airboard กันดีกว่านะ money board อยู่ไหนเอ่ย money board นี่อุ้ย หล่อเท่นะครับหล่อเท่นะครับโอ้โหเดี๋ยวลองใช้นี้ก็แล้วกันเนาะนะครับ เฟี้ยวพี่อยากพาไปโดดให้ดูมากเลยนะครับตอนนี้เนาะนะครับโอ้โหแต่ก็เฟี้ยวอยู่นะครับเฟี้ยวเรื่องเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมตรงนี้ยังไม่มีอะไรเข้ามาแล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของกิจกรรมลงไปเล่นนั่นเองนะครับนี่นะ login แล้วก็เล่นเล่นเล่นนะครับก็รับในส่วนของตรงนี้ไปนั่นเองนะครับแล้วกิจกรรมตรงนี้ก็มีแค่พวก เติมเพชร99เนาะก็รับในส่วนของพิมพ์เขียวนะฮะโอเคนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากมายสักเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนเป็น skin ปืนนะฮะแล้วก็พวกท่าทางพวกนี้นะนี่เฮ้ยเฟี้ยวนี่นะฮะเฮ้ยท่าทางเฟี้ยวมากอันนี้เดี๋ยวเราซื้อกันดีกว่าเนาะ เอ้ยน้องแมวเอ้ยซื้อเลยไม่ลังเลเลยนะฮะแล้วก็น้องหมาอันนี้ไม่เอานะฮะน้องเสือนะอันนี้อย่าบอกกูมีแล้วนะฮะไม่รู้นะฮะน่าจะมีแล้วมั้งอันนี้เป็นชิบะนะครับซื้อไปนะครับนี่ชิบะครับผมชิบะครับซื้อไปนะฮะเรียบร้อยแล้วก็ไหน ไหนอีก อันนี้ ดึกอ๋อ ฟิวขอซื้อนี่ก็แล้วกันนะมีเสียง โอ้โห น่ารักโอ้โหไมเคิลแจ็คสันนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาซื้อกันต่อคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็สำหรับ item code ครับอยู่ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับใต้คอมเมนต์ปักหมุดครับพี่ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเอาไปเติมกันด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมว่าเจอใหม่คลิปหน้าครับแล้วก็ก่อนเราจบคลิปกันนะฮะพี่อยากหมุนไอ้นี่ให้น้องๆดูสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันเนาะนะครับนี่นะ10 ครั้งไปเลยนะครับโอเคเกลือหรือเปล่าปุ๊บโอ้โหเกลืออย่างเคยเลยนะครับผมโอเคนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมบ๊ายบายครับทุกคน
Chihuahua,
รักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆชุดเท่มากหล่อเท่นะฮะเฟี้ยวจัด
Salsa.